สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนสีอีกตัวหนึ่ง ที่ป้าสุไม่เคยนำเสนอเลยนะคะ ตัวเนี้ยเพราะหายากป้าสุก็ไม่มีเหมือนกัน ชื่อท้าวหิรัญพนาสูรค่ะ ท้าวหิรัญพนาสูรเป็นบอนใบยาวนะคะ หูฉีกถึงสะดือ เป็นใบขอบใบผิว พื้นใบเขาสีเขียวนะ กัดเป็นสีแดงกระจายนะคะ เนี่ยค่ะใบยาวๆสวยแล้วสีแดงเขาจัดจ้านมาก ตัดกับสีเขียวที่แบบชัดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจุดสีแดงกระจายบนพื้น กระดูกเส้นร่างแหก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่เลย ก้านก็จะออกสีเอ่อเขียวๆ บางก้านก็ออกสีเปลือกมังคุดนะคะ ส่วนใบอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ กัดสีแล้วสวยมาก ตรงกลางเนี่ยจะกัดสีแดง เป็นสีที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ สวยเป็นบอนใบดก แล้วก็หายากเป็นบอนโบราณนะคะ เขาไม่ค่อยจะมี เมื่อก่อนป้าสุเคยจอง ต้นละพันห้าป้าสุก็เลยโอ้โหไม่ไม่กล้าซื้อ นี่เลยค่ะ เวลาเขารวมๆกันก็สวยนะคะ เอ่อท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ย หิระหิรันแปลว่าเงิน สีเงินหรือทองก็ได้นะคะ พนาสูรก็จะแปลว่าเทพารักษ์อสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่านะคะ ท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวหิรัญฮู เป็นอสูรที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระนางเจ้าสุวัฒนา และสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาวรรณวดีทรงนับถือเป็นเทพารักษ์ประจำพระองค์นะคะ โดยรัชกาลที่หกท่านเรียกท้าวหิรัญพนาสูรว่า ตาหิรัญฮูนะคะ ประวัติความเป็นมาก็คือพระรัชกาลที่หกน่ะท่านประพาสจังหวัดลพบุรีนะคะ คืนหนึ่งผู้ตามเสด็จก็ฝันถึงมีผู้ชายตัวล่ำสันใหญ่โตมาหาแล้วบอกว่าชื่อหิรัน เป็นอสูรชาวป่ามาบอกว่าต่อไปจะคุ้มครองรัชกาลที่หกไม่ว่าจะประทับอยู่ไหนก็จะไปตามคุ้มครองดูแลระวังภัย เรื่องความปลอดภัยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้นะคะ ท่านจึงให้ตั้งเครื่องสังเวยนะคะ แล้วก็พอท่านก็ให้ช่างมาปั้นรูปท้าวหิรัญพนาสูรที่ทรงเครื่องแบบโบราณ สวมชฎาแบบโบราณ มีไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศนะคะ เวลาไปไหนท่านก็จะเซ่นไหว้บูชาให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ รูปปั้นนี้ก็สำแดงฤทธิเดชมากมายนะคะ แต่เหตุการณ์หนึ่งที่มีคนก็เชื่อมโยงว่ามีการทำนายทายทักว่าจะเกิดโรคระบาดในอีกร้อยปีข้างหน้า ซึ่งก็ตรงกับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรคระบาดจะรุนแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะหายภายใน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหตุการณ์จะดีขึ้น หกสิบสี่ หกสิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็ พอมีโรคระบาดทุกคนก็โอ้ การทำนายนี้เป็นความจริงก็ไปสักการะไปถวายนะคะ ปัจจุบันรูปหล่อท้าวหิรัญพนาสูรก็ตั้งอยู่ภายในศาลบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ ใกล้กับพระราชวังพญาไท หลายคนมักจะไปขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายและขอเรื่องให้พ้นภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอให้ท้าวหิรัญพนาสูรคุ้มครองทุกๆท่านนะคะ ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ